หนูว่าจะบอกทุกคนเลยว่าแบบเด็กๆที่แบบรู้จักหนูบอกหนูรู้ไหมว่าใครเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยในการเล่นโซเชียลพี่ใหม่ดูไว้ถ้าพี่ใหม่ทำอะไรอย่าทำตามคือเราเอาเอา bad experience ของเราหรือแบบสิ่งที่มันทำให้คือเหมือนเราเอาตัวเองให้เด็กดูว่าถ้าหนูตัดสินใจแบบนี้ลูกสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะใหม่อยากจะแชร์กับทุกคนนะว่าใหม่เจอมาเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ใหม่ตั้งมั่นเลยและใหม่บอกเด็กของใหม่อะสมมติใหม่สอนน้องอย่างเงี้ยใหม่ก็จะบอกน้องว่าให้คิดดีให้เราทำดีให้เราถ้าจะเพิ่มอีกข้อหนึ่งคืออย่ามองคนอื่นเป็นศัตรูให้มองทุกคนเป็นเพื่อนถ้าเราทำได้เนี่ยแค่คิดดีทำดีอะอนาคตเราไม่ต้องกลัวแล้วนะต่อให้ใครจะว่าเราเพราะเราไม่เคยคิดร้ายกับใครเราทำดีเราทำถูกต้องดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมากลัวทีหลังถ้ามีอะไรเกิดขึ้น